The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
เตียงลูกเป็นคนไทยเชื้อสายจีน มีพี่น้องทั้งหมดห้าคน ชายสี่หญิงหนึ่ง เตียเป็นลูกคนโต เมื่อเตียอายุได้เจ็ดปี กงก็ส่งเตียกับน้องชายซึ่งมีอายุห้าปี ให้ไปอาศัยอยู่กับญาติที่เมืองจีน โอ้ จากบ้านกันไปตั้งแต่ห้าขวบเจ็ดขวบเนอะ ระหว่างอยู่ที่นั่นประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นพอดี ทำให้เตี่ยกับน้องต้องอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิด มีชีวิตด้วยความยากลำบากมาก ต้องขุดหัวมันมาเผากินประทังชีวิต ฝ่ายที่เมืองไทยคุณย่าก็เป็นห่วงเตี่ยและน้องมาก จึงไม่จึงไปที่ท่าเทียบเรือนี่ทุกวัน โถแม่ก็คิดถึงลูกนะ มองหาเรือเดินทะเล ที่บรรทุกคนและสินค้ามาจากเมืองจีน คอยชะเง้อมองหาเตี่ยและน้อง แต่ก็ไร้วี่แวว ในสุดคุณย่าก็ตรอมใจตาย เพราะคิดถึงลูกในขณะที่เตี่ยมีอายุได้เพียงสิบหกปี จนกระทั่งเมื่อเตี่ยอายุได้สิบเก้าปี ก็กลับเมืองไทยได้เพียงลำพัง ส่วนน้องชายกลับไม่ได้ เนื่องจากเอกสารการออกจากเมืองจีน และเข้าประเทศไทยนั้นไม่เรียบร้อย น้องชายเตี่ยต้องถูกส่งไปเป็นทหารอยู่ทางตอนเหนือของจีน ทำให้ความพยายามของเตี่ยที่จะติดต่อช่วยเหลือน้องชาย ลำบากยิ่งขึ้น น้องชายเตี่ยจึงต้องติดอยู่ที่เมืองจีนนั่นเอง ทันทีที่เตี่ยกลับมาเมืองไทยได้ เตี่ยก็ขยันทำมาหากินอย่างเต็มที่ ถ้าไปทำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างขายของในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ถึงเก้าปี ระหว่างทำงานอยู่ที่ห้าง ว่างๆเตี่ยก็แต่งงานกับแม่ เมื่อเตี่ยอายุได้ยี่สิบแปดปี ช่วงนี้เตี่ยถูกกดดันจากกงมาก คือกงมองว่าเตี่ยแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่เตี่ยยังตั้งตัวไม่ได้ ยังเป็นแค่ลูกจ้างเขาเท่านั้นเอง เตี่ยก็ เลยลาออกจากการเป็นลูกจ้างที่ห้าง ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าสำเร็จรูป แต่เนื่องจากเตี่ยไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อน ประกอบกับพูดภาษาไทยไม่ชัด คนจะไปรู้เรื่องยังไง จึงไม่ประสบความสำเร็จ เปิดร้านขายไม่สำเร็จ ไปเป็นผู้จัดการดีกว่า ผู้จัดการโรงงานเซรามิกที่จังหวัดลำปาง อยู่สี่ปี จึงออกมาเปิดร้านทำรางน้ำ ทำช่องแอร์ตามโรงงาน ตัดกระจก โอ้ ของใสๆอย่างนั้นเลย <laughs> อยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองได้ในที่สุดค่ะ อืม เห็นไหม กงมองการไกลเนี่ย เออ มองการไกล เตี่ยกับแม่มีลูกด้วยกันสี่คน เป็นหญิงสอง ชายสอง แต่อยู่ด้วยกันประมาณสิบสองปี เตี่ยกับแม่ก็ เลิกรักกัน ก็แยกทางกัน ที่เลิกรักเนื่องจาก เตี่ยเป็นคนเจ้าชู้มาก มีภรรยาหลายคน และแม่ เมื่อแยกทางกับเตี่ยแล้ว ไปทำงานที่เยอรมัน อ่า มันกว่าเยอะ <laughs> นั่นมันเยอะ เยอรมัน ส่วนเตียและลูกๆก็อยู่เมืองไทย โดยเตียอยู่อีกบ้านกับครอบครัวใหม่ ส่วนลูกๆอยู่กันเองสี่คนพี่น้อง อืม ต่างคนต่างอยู่กันไป ตอนเย็นลูกๆทุกคน จะเดินไปทานอาหารเย็นที่บ้านเตีย ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน อืม ทีนี้แม่ไปอยู่ที่เยอรมัน ก็ได้ส่งเงินค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้าน รวมทั้งค่าเทอมของลูกทั้งสี่คน ส่งมาให้ลูกๆทุกเดือนเลย และแม่ก็มาเยี่ยมลูกๆที่เมืองไทยปีละครั้งทุกปี คือรักนะ แต่ต้องไปทำงานหาเงินเพื่อจะมาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูก จนลูกๆทุกคนเรียนจบปริญญาตรีและปริญญาโทกัน มีงานทำกันทุกคน อืม ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของแม่ที่ไปอยู่เยอรมันนี่เห็นไหมจ๊ะ ปีสองห้าสี่สามเตียอายุได้เจ็ดสิบสองปี ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากไขมันอุดตันเส้นเลือดในสมอง ลูกก็พาท่านไปรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ พอหายจากเป็นอัมพฤกษ์อีกหนึ่งปีต่อมาเตียป่วยเป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ แต่เตียไม่ยอมผ่าตัด เลือกวิธีใช้รับประทานยาและอาหารที่มีประโยชน์ และหมั่นทำบุญใส่บาตรทุกเช้าไม่เคยขาด และได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายทุกครั้งที่ทราบข่าว เตียมีชีวิตยืนยาวต่อมาได้อีกถึงสองปี ก็มีอาการแน่นท้องกินอาหารไม่ได้ถ่ายก็ไม่สะดวก ทรมานจนนอนไม่หลับ คราวนี้เตียจำเป็นต้องผ่าตัดก้อนมะเร็งที่โตขวางลำไส้ใหญ่ออก และพบว่าเซลล์มะเร็งได้แพร่กระจายไปที่ตับแล้ว เห็นไหมจ๊ะว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ระหว่างนั้น ลูกก็ช่วยอีกแรงหนึ่งสร้างบุญให้เตียอ่านี่ถูกหลักวิชา เช่น ลูกสาวคนโตสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้ ลูกๆทั้งหลายช่วยกันนะจ๊ะ ตั้งกองกฐินหกสิบปีพระราชวิสาธุ ลูกชายคนโตได้บวชพระรุ่นหกสิบปีพระราชวิสาธุ ลูกชายคนที่สองก็ได้บวชพระธรรมทายาทให้เตีย ส่วนตัวลูกพาเตียมาทำบุญ และร่วมงานของวัดธรรมกายแทบทุกโอกาส แต่ว่าเมื่อมันถึงเวลาเนี่ยเซลล์มะเร็งได้เพิ่มอย่างต่อเนื่องกระจายไปตามส่วนต่างๆของร่างกายคือยังไงก็ต้องตาย แต่ว่าก็สร้างบุญซะก่อนอันนี้ถูกหลักวิชา เตียจึงเดินไม่ค่อยไหว แต่ท่านก็จะมาร่วมงานบุญวิสาขบูชาปีสองห้าสี่เจ็ด โดยลูกช่วยกันประคอง ซึ่งก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เตียได้มาร่วมงานที่วัดพระธรรมกายค่ะ หลังจากนั้นเตี่ยก็ทรุดหนักจนลุกนั่งไม่ไหว แม่นี่แหละเห็นไหมจ๊ะ ไม่ใช่คนอื่นเลย จะนิมนต์พระเข้าไปรับบาตรในบ้าน เธอเป็นยอดหญิงจริงๆเลย ลูกก็ พยุงและประคองมือเตี่ยให้ใส่บาตร นอกจากนี้คุณแม่และลูกๆยังติดจานดาวทำให้เตี่ยดูอีก อือเธอยอดหญิงจริงเลย ซึ่งเตี่ยก็พยายามจะดู แม้ว่าร่างกายจะไม่ค่อยไหว วันหนึ่งตอนหัวค่ำ เตี่ย เริ่มได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันที่บ้าน มีสัญญาณมาแล้ว ทั้งทั้งที่ไม่มีผู้ชายอยู่ในเวลานั้นเลย อย่างนี้จะแปลว่าอะไรเนี่ย เตี่ยเห็นผู้ชายมาเรียกให้ไปด้วยกัน ลูกบอกเตี่ยว่า อย่าไปนะ ถ้าไม่ใช่พระมาเรียกอ้าวเนี่ยถูกหลักวิชาเลย เรื่องขึ้นช่วงบ่ายเตี่ยก็เริ่มหายใจไม่ค่อยจะออกทางมาเป็นลิ่มเลือดสีคล้ำข้นและเหนียวคล้ายยางมะตอย ลูกเรียกรถพยาบาลมารับเตี่ย ท่านอ่อนเพลียและเสียเลือด จึงมีการให้น้ำเกลือและออกซิเจน ท่านก็ง่วงมากแต่ไม่หลับ เวลาประมาณสองทุ่มลูกจึงได้ปรึกษาหมอ อืมเธอลงรายละเอียดจังเลยนะ หมอได้สั่งยานอนหลับ กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ แล้วเตี่ยก็หลับลงเมื่อเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง ดูเธอเก็บรายละเอียดนะ จากนั้นความดันของเตี่ยก็เริ่มลดลง เอ้ยเธอเป็นพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย เธอเก็บรายละเอียดต่อไปยังไม่จบคลื่นหัวใจก็แผ่วลง ลูก เปิดเทปทำวัดเย็นให้เตี่ยฟัง พอฟังจบปุ๊บ เตี่ยก็หายใจเข้าอย่างสงบสามครั้ง แล้วก็จากไปในเวลาเที่ยงคืน ทีนี้ ส่วนแม่ของลูกสิ ทันทีที่เลิกกับเตี่ยในตอนช่วงนั้นในย้อนหลังนะจ๊ะ แม่ก็เดินทางไปพัก อยู่กับลูกสาวของเพื่อนแม่ที่เยอรมันได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่หลายปีก่อนนู้นนะตอนที่ไปใหม่ๆได้ประมาณเดือนกว่าจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับเพื่อนหญิงชาวไทยได้สองสัปดาห์ เพื่อนก็แนะนำแม่ให้ไปดูแลผู้ป่วยชายคนหนึ่งเอาแล้วสิ ซึ่งมีอายุน้อยกว่าแม่แปดปี เขาป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายลีบ นึกออกไหมจ๊ะกล้ามเนื้อร่างกายลีบแม่ทำงานได้ดีมากเดียว จนผ่านการทดลองงาน ทีนี้ มารดาของผู้ป่วยชายนั้นจึงได้เสนอสัญญากับแม่ว่า ถ้าแม่รับดูแลลูกชายของเขาจนตลอดชีวิต แม่ก็จะได้มีสิทธิ์จดทะเบียนสมรสกับลูกชายของเขา ลูกชายที่กล้ามเนื้อลีบ ก็จะได้ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายในเยอรมัน และจะได้รับส่วนแบ่งเงินบำนาญของลูกชายเขาทุกเดือนอีกครึ่งหนึ่งด้วย เอาไหมล่ะ แม่ก็ โอเคตกลงทันที จึงทำหนังสือสัญญากันไว้ แม่ดูแลผู้ป่วยชายคนนั้นอยู่หกปี ดูแลอย่างเดียวนะ ผู้ป่วยรีบ จนกระทั่งผู้ป่วยนี่เห็นใจนะ ไม่เป็นธรรม กับแม่เลย ที่แม่จะต้องมาถูกผูกมัดด้วยสัญญาดังกล่าว คือจะต้องมาดูแลเขาจนกว่าตัวเขาจะเสียชีวิตเนี่ย เขาจึงประกาศหาคู่ให้แม่ทางหนังสือพิมพ์ แล้วก็แม่ก็เจอเนื้อคู่ แม่จึงได้ใช้ชีวิตคู่กับสามีชาวเยอรมัน แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ระหว่างนั้นแม่ก็ยังคงดูแลผู้ป่วยชายคนนั้นเหมือนเดิม ก็ยังดูแลอยู่ ด้วย หัวใจที่มีเมตตาเมตตาจิต แม่ได้อยู่กับสามีชาวเยอรมัน จนบั้นปลายชีวิตแม่อายุได้ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ปี แม่ จึงพาสามีชาวเยอรมันกลับมาอยู่เมืองไทย โดยซื้อบ้านใหม่หลังหนึ่ง แล้วก็อยู่กับสามีชาวเยอรมัน แต่สามีแม่มาอยู่ได้ประมาณห้าปีก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ รวมเวลาที่แม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับสามีชาวเยอรมันนานถึงยี่สิบกว่าปี หลังจากสามีแม่เสียชีวิตไปประมาณหนึ่งปี ผู้ป่วยชายที่แม่เคยดูแลจึงเสียชีวิต คำถาม วิบากกรรมใดที่บีบคั้นกง ให้ซองเตียกับน้องชายไปอยู่ที่เมืองจีน ซึ่งอยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองพอดีด้วยคะ คุณย่า ทำกรรมใดไว้ จึงพลัดพรากจากลูกชายผู้เยาว์วัยพร้อมกันถึงสองคน และท่านเสียชีวิตเพราะตรอมใจตายจริงหรือไม่ ตายแล้วไปไหนคะ มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ เตียทำกรรมอะไรคะจึงมีแต่ความพลัดพรากจากหมู่ญาติ และเตีย และน้องชายมีกรรมต่างกันอย่างไร จึงทำให้น้องชายเตียไม่ได้กลับมาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายดังเช่นเตียคะ เตียจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็ได้พบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย แต่น้องชายเตียไม่ได้พบ วิบากกรรมใดที่ทำให้เตียเกือบเป็นอัมพฤกษ์ แล้วก็มาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่คะ จริงหรือไม่คะที่เตียได้ยินเสียงผู้ชายคุยกัน และเสียงนั้นคือใคร ทำไมเตียจึงบอกว่าเห็นเจ้าชายมาเลเซียมาหา และเจ้าชายมาเลเซียเคยเป็นเจ้าของบ้านที่เตียนอนป่วยอยู่จริงหรือคะ แต่จริง เขาเหล่านั้นเป็นใครคะเออ เตียรู้วันตายล่วงหน้าหนึ่งวันได้อย่างไรคะ ช่วงสามเฮือกเตียอยู่ในบุญไหมคะ ตายแล้วไปไหน เตียได้มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ตามที่ลูกๆได้ซักซ้อมกับเตียไว้ไหมคะ เตียฝากบอกอะไรถึงแม่และลูกๆไหมคะ กรรมใดจะทำให้ผู้ป่วยชายคนนั้นป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายลีบ และเหตุใดแม่จึงต้องมาดูแลและเยี่ยมเยียนเขาตลอดชีวิต เขาตายแล้วเขาไปไหนคะ เรื่องนี้มีเหตุทั้งนั้นแหละ สามีชาวเยอรมันของแม่ทำกรรมอะไรมา จึงเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ ตายแล้วไปไหนคะ แม่มีความผูกพันอย่างไรในอดีตกับชาวเยอรมันคนนั้นคะ ด้วยความกตัญญูที่ลูกเต็มใจลาออกจากงานเพื่อดูแลเตี่ยที่ป่วยหนัก และต้องการดูแลแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นอย่างดีลูกจะได้รับผลบุญอย่างไรคะ เตี่ยแม่ตัวลูกและพี่ๆทั้งสาม สร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ ลูกมีบุญพอที่จะส่งผลให้เป็นเจ้าของกิจการรีสอร์ทอ้าวไงมาตรงนี้เลย อ๋อซึ่งส่วนหนึ่งลูกอยากให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมเผยแผ่วิชาธรรมกาย ลูกจะสมหวังไหมคะอืม หลับตาฝันมันตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เตียกับน้องชายถูกกงส่งให้ไปอยู่เมืองจีนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเพราะ กรรมในอดีต เตียกับน้องน่ะเคยอนุโมทนาบาป แล้วก็สนับสนุนเงินทางอ้อมให้แก่เมืองของตนที่ส่งทหารไปทำสงครามกับอีกเมืองหนึ่ง มาส่งผลให้กงส่งไปอยู่ในเมืองที่มีภาวะสงครามจ้ะ คุณย่าพลัดพรากจากลูกชายตั้งแต่ยังเยาว์วัยสองคนเพราะ ในอดีตสมัยย่าเป็นผู้ชาย ท่านได้เป็นเจ้าหน้าที่คอยเกณฑ์ทหาร ส่งชายหนุ่มไปเป็นทหารและออกรบในสงครามเป็นจำนวนมาก ทำให้พลัดพรากจากครอบครัวมาส่งผล วิบากกรรมเนี่ยมาส่งผลทำให้ทหารที่ออกรบต้องพลัดพรากจากครอบครัว วิบากกรรมนี้จึงทำให้ ท่านมาตรอมใจตายจริงๆจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไปวนเวียนอยู่ระยะหนึ่ง ตอนนี้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วไม่อาจรับบุญได้นี่ชีวิตในสังสารวัฏเห็นไหมจ๊ะ เพราะคลายความผูกพันเท่านั้นเนี่ย ก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ เตียต้องพลัดพรากจากหมู่ญาติเพราะเป็นกรรมในอดีตที่อนุโมทนาบาปและสนับสนุนทำอ้อม ที่ทำให้คนพลัดพรากทั้งจากเป็นและจากตายดังกล่าวแล้วมาส่งผลจ้ะ แต่เตียกลับเมืองไทยมาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายได้ แต่น้องชายกลับมาไม่ได้เพราะ เตียยังมีบุญที่เคยทำไว้ในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายดึงดูดเอาไว้อยู่นี่ไหมจ๊ะแต่ครูแม่ใหญ่บอกให้มาทำบุญร่วมกันมาทำซะ คือ จะพลัดไปทางไหนเดี๋ยวบุญก็จะดูดกลับมา เตียยังมีบุญที่เคยทำไว้ในพุทธศาสนาวิชาธรรมกายดึงดูดเอาไว้อยู่บุญนี้จึงได้นำกลับมาเมืองไทยและได้มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจ้ะ ส่วนน้องชายก็มีเหมือนกันนะสายบุญกับพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแต่น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะสายบุญบางจางจึงไม่อาจกลับมาเจอได้ เตียเกิดเป็นอัมพฤกษ์เกือบเป็นอัมพฤกษ์และเกือบเสียชีวิตด้วยมะเร็งในลำไส้ใหญ่เพราะ กรรมในอดีตและปัจจุบันได้ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เช่นวัวควาย ในสมัยที่ท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรมและปัจจุบันก็ฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นปลาเป็ดไก่เป็นต้น มารวมส่งผลเนี่ย เป็นอัมพฤกษ์เกือบตายแล้วก็เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ตาย เตียบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันนั้นก็เป็นเรื่องจริง เป็นภุมมเทวาแถวนั้น เรื่องจริงนะ และเตียก็ใกล้จะลาโลกแล้วจึงได้ยินเสียงและเห็นกันได้ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย เตียบอกว่าเจ้าชายมาเลเซียมาหา และบอกเป็นเจ้าของบ้านที่เตียนอนป่วยอยู่นั้น ก็เป็นเรื่องของการเพ้อเพราะพิษไข้จ้ะ ถ้าลองไปถึงเป็นเจ้าชายแล้วก็ ไอ้นั่นมันก็เกินไปแล้ว เตียรู้วันตายล่วงหน้าได้หนึ่งวันเพราะ บุญในช่วงท้ายที่ทำจึงทำให้มีสติและรู้ตัวได้ เตียตายเพราะหมดอายุไข และฤทธิ์ยานอนหลับที่กดไว้ไม่ให้ทรมานจ้ะ ลูกก็ไม่ได้มีบาปกรรมอะไรเพราะว่าถึงเวลาของท่านดังกล่าวแล้วแหละ อีกทั้งลูกก็ได้ไปปรึกษาหารือกับคุณหมอ ซึ่งท่านก็ได้แนะนำให้กินยาเพื่อไม่ให้ทรมานจ้ะ เตียตายแล้วด้วยใจที่อยู่ในบุญ ได้ตายแบบหลับและตื่นขึ้นกลางวิมานทองของดาวดึงเฟสสาม เตียไปนู่นนะ นี่บุญส่งผลก่อน เพราะมีกำลังบุญเท่านี้จึงไม่ได้มาทำตามหลักวิชาที่ลูกได้แนะนำจ้ะมาแค่นี้ก็ บุญแล้ว ตอนนี้ท่านมีปิติเบิกบานมากนั่งยิ้มไปยิ้มมา ยิ้มไปยิ้มมาชมทิพยสมบัติอยู่แล้วฝากขอบคุณทุกคนที่ดูแล ดูแลฝากขอบคุณแม่ ฝากขอบคุณทุกคนโดยเฉพาะขอบคุณตัวลูก ที่แนะนำให้ท่านทำบุญในช่วงท้ายของชีวิต ซึ่งบุญได้ทำเท่าที่ท่านได้ทำนั้นได้ส่งให้ท่านมาอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่ เป็นฝากขอบคุณด้วยความซาบซึ้ง ผู้ป่วยชายคนนั้นป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายลีบเพราะ กรรมในอดีตได้เป็นขุนนาง ได้สั่งลงโทษทาสที่ทำผิด เป็นขุนนางลงโทษทาส โดยให้มัดแขนมัดขาแล้วก็ปล่อยให้นอนตายอยู่ตรงนั้นแหละ จนกระทั่งเขากล้ามเนื้อเลือดลมเดินไม่ค่อยสะดวก มาส่งผลจ้ะ แม่ต้องมาดูแลเยี่ยมเยียนเขาตลอดชีวิตทั้งแขนขาขาลีบเนี่ย เพราะในอดีตได้เคยเป็นแม่ลูกกันจริงๆจ้ะ โดยคนที่ป่วยอยู่ได้เป็นลูกชายในชาติได้เป็นขุนนางดังกล่าวแล้ว โดยในชาตินั้นนะแม่ก็มีจิตยินดีที่ลูกชายลงโทษทาสคนนั้นบอกสมน้ำหน้าดีแล้ว เพื่อที่ว่าทาสคนนั้นจะได้ไม่กล้าทำผิดอีก แล้วก็เป็นตัวอย่างสำหรับทาสคนอื่น ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วจ้ะอยู่ในครอบครัวชนชั้นกลางในประเทศไทยจ้ะ โอ้ นี่แขนขาลีบมาเป็นมนุษย์แล้ว เป็นคนไทยแล้ว สามีชาวเยอรมันของแม่มาถึงสามีชาวเยอรมันแล้วเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้เพราะ ในอดีตได้เป็นเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ แล้วได้ส่งสัตว์ให้เขาเอาไปฆ่าแถะและอีกทั้งฆ่าขายด้วย มารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้ว อยู่ในครอบครัวชนชั้นกลางในประเทศไทยเช่นเดียวกันจ้ะ อ่าผูกพันแม่เลยผูกพันประเทศไทยด้วย แม่มีความผูกพันกันในอดีตกับชายคนนี้เพราะเคยเป็นสามีภรรยากันจ้ะ คือเคยเป็นสามีภรรยาพอเจอหน้ามัน มันต้องผูกพันกันมันไม่รู้เป็นไง มันต้องผูกพันกัน ลูกเต็มใจลาออกจากงานเพื่อมาดูแลเตียที่ป่วยหนัก และต้องการมาดูแลแม่ ที่มีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่นั้นจะมีอานิสงส์มากมายแต่โดยย่อนะจ๊ะ ด้วยบุญที่ลูกเลี้ยงดูบิดามารดาก็จะปิดอบายไปสวรรค์นี่ก็เหลือเฟือแล้ว เมื่อถึงคราวที่เรารำเค็ญเพราะวิบากกรรมชาติใดชาติหนึ่งมาส่งผลน่ะ ก็จะมีคนมาดูแลเราเป็นอย่างดีเช่นเดียวกับที่เราได้ดูแลบิดามารดาเป็นต้นจ้ะ เพราะอานิสงส์มันเยอะ เตียแม่ตัวลูกและพี่ๆทั้งสามคนเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงจ้า เตียกับแม่และพี่ทั้งสามคนเป็นประเภททำตามอารมณ์ ส่วนตัวลูกก็จะมีสายบุญกับหมู่คณะมากกว่าคนอื่นๆจ้า บุญที่ลูกที่ทำมาก็จะส่งผลให้ลูกประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลูกปรารถนาในระดับหนึ่งทีเดียวจ้า ให้สั่งสมบุญปัจจุบันไปเรื่อยๆก็จะมีสายสมบัติเพิ่มขึ้น แล้วความสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.